สวัสดีครับ พบกับช่วงกบอ้วนกินง่ายๆเด้อครับ เลิกงานมากะมาเฮ็ดกับข้าวกินครับ นี่เด้อครับ มื้อนี้กินย่างหมู ย่างเนื้อครับ ย่างเนื้อครับ กับข้าวแลงครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มครับ มีผักสดๆเด้อครับ ผักปลอดสารพิษ ปลูกเองเด้อครับ เด้อครับ เลิกงานมา ชีวิตคนเฮ็ดงานครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อครับ นี่ครับ เด้อครับ สิกินแล้วเด้อครับ วันนี้ นี่เด้อครับ น้องคุยครับ เจียวนะครับ นี่ครับ ครับ แซ่บมากครับ หากระบอกแตงนะครับ แตงครับ สุดยอดเลยครับ เลิกงานมากเลย คำแน่ครับ เดินมาหาบ้างครับ นะครับ ผักปลูกเองครับ ผักปลอดสารพิษครับ เตี้ยกระถางครับ นะครับ นี่ครับ ปลูกเองเลยครับ ครับ สุดยอดเลยครับ แซ่บมากๆครับ นะครับ คำนี้ครับ ครับ ครับ เสือปลูกเองนะครับ มาติดตามหน่อยเด้อครับ ช่องกบอ้วนกินง่ายๆครับ เรื่องชีวิตของการกินละ กินงานครับ เลิกงานมาตอนค่ำครับ นะครับ ครับ กับย่างหนาครับ นะครับ ใช้เลยครับ ครับ ดูเองนะครับ ครับ ปลอดสารพิษครับ นะครับ ย่างนี่ครับ ย่างโหนกแล้วครับ โหนกวะนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ แจ่วเพี้ยครับ ทำแบบไหนครับ ครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ